อย่าโอ้โห ไวมาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังสงกรานต์ที่หัวลำโพงนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังสงกรานต์ที่หัวลำโพงนะครับผม ตอนนี้ประมาณ สิบโมงสิบนาทีนะฮะ นี่เลย เงียบสงบดีนะครับผม รื่นเริงรื่นเริง
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Max Puttipong นะฮะวันนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงอีกแล้ว ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเรามาแต่ก่อนแล้วนะฮะก็ตอนนี้มีแค่รถไฟธรรมดารถไฟชานเมือง ซึ่งขบวนรถก็จะดูน้อยๆหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนั่งรถไฟออกจากหัวลำโพงนะครับ บรรยากาศเป็นไงด้านหลัง ตอนนี้หลังสงกรานต์แล้วเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติเริ่มเงียบแล้วนะครับผมเพราะว่าผู้โดยสารช่วงเทศกาลก็ลดน้อยลงการจองตั๋วล่วงหน้าก็น้อยลงนะครับในตอนนี้ เป็นไง ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมชานสี่ถึงมีรถ ชานเมืองมาจอดเพราะว่าตอนนี้ มีรถไฟที่ตกรางอยู่ในย่านกรุงเทพนะครับจึงทำให้ ต้องเคลียร์ระหว่างชานห้าชานหกเนี่ยออกไปนะครับ นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรวมๆกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ที่เห็นนั้นจะเป็นของชานสิบเอ็ดหรือเปล่าชานสิบชานสิบนะฮะเป็นรถสินค้า ก็ลงสายใต้ที่ยังวิ่งออกจาก กรุงเทพนะครับเป็นรถสินค้าเก้าแปดห้าและเก้าแปดหก กรุงเทพสุไหงโกลกนะฮะ บรรยากาศรวมๆก็ดูเหมือนจะเงียบเหงาเนาะ แต่ ลมเย็นมากทุกคน ลมเย็นมากๆช่วงนี้ก็ประมาณ สิบโมง สี่สิบละ ขบวนรถก็เหมือนจะน้อยๆหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวเราเดินกัน อึ๊บจุ๊บอึ๊บ นี่ก็เป็นชานชาลาที่เก้านะครับชานชาลาที่สิบเป็นขบวนรถสินค้านะฮะชานเก้านี่จะเป็น อ่าพอ พอเปล่าเขาเรียกคือเหมือนกับรถไฟที่วิ่งมาจากอ่าฉะเชิงเทราแล้วเนี่ย ก็เข้าจอดปุ๊บใช่ไหมก็จะมีหัวรถจักรพ่วงข้างหลังเพื่อที่จะลากออกไป ตัดเลี้ยวที่ย่านสถานีแต่เผอิญว่าวันนี้ รถมันตกราง ก็เลย ต้องคาอยู่แบบนี้นะครับผมเข้าประแจไม่ได้ ก็เพื่อนๆที่จะมาถ่ายรูปที่กรุงเทพก็ยังมาถ่ายได้อยู่นะฮะ ทางนั้นก็เป็นโรงรถจักร ดีเซลรางของกรุงเทพนะฮะ มีขบวนรถเข้าพอดีเลยนะครับผมรถไฟชานเมือง บรรทุก พยาน โอ้เจอพี่เติ้ลบ้านโปร่งเลยนะฮะอันแน่ สี่ศูนย์สามแปดนะครับผม กบินบุรีกรุงเทพนะครับผมขบวนที่ สองเจ็ดแปด สอง อ๋อ ไปล่อนกับพี่เติ้ลนะฮะ อ่าขบวนสินค้านะครับผมเก้าแปดห้ากรุงเทพสุไหงโกลก สี่สองหนึ่งแปด ก็เป็นขบวนรถเฉพาะสินค้านะฮะที่ออกจากกรุงเทพหัวลำโพง ก็ไป รับสินค้าที่สามเสนบางซื่อบางตำรุนะฮะ
อ่า สี่ศูนย์สี่สี่ นะฮะ ก็รถพิเศษช่วยอันตรายบางซื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ ขบวน สองศูนย์เก้า กรุงเทพไปทางบ้านตาคีนะฮะ ก็จะได้เวลาออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ ก็เป็นขบวนรถธรรมดานะฮะ ไอ้ยะ โอ้โห ไวมาก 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 อ่า ก็สวัสดีพี่เติ้ลด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็ขบวน สองสามสาม นะฮะ จะถอยเข้าเทียบในชานชาลาที่ แปด นะครับ ก็ในวันนี้มีรถไฟตกรางในย่านสถานีกรุงเทพนะฮะ ก็ริ้วที่เข้าเทียบนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ สองสามสาม นะฮะ กรุงเทพไปทางสถานีสุรินทร์ เที่ยวกำหนดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ล่าช้านะครับผม ด้วยปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มีรถไฟตกรางในย่านนะฮะ อ่ะ นี่ดูทุกคน สิบเอ็ดจุดสามสิบ แล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราล่าช้าเนี่ยถึงปลายทางกันมืดค่ำแน่นอนก็เป็นชุดริ้วขบวนพิเศษนะฮะ ช่วยอันตราย
ขบวนที่สามแปดเก้ากรุงเทพปลายทางฉะเชิงเทราเที่ยวเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที สำหรับเที่ยวนี้ขบวนรถจะเทียบขบวนในชานชาลาที่สี่ท่านผู้โดยสารโดยสารและกรุณานำสัมภาระขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่สี่ค่ะโปรดทราบสำหรับเที่ยวนี้ขบวนรถชำรุดเลขที่สามแปดเก้ากรุงเทพปลายทางสถานีที่สี่ขอบคุณค่ะ